ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เรา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบ วินาทีต่อจากนี้ไป เชิญท่านพบและสัมผัสกับรำวงย้อนยุคมิติใหม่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  โดยพวกเราทีมงานของวงดนตรีลูกทุ่ง รุ่งอรุณเอ็นเตอร์เทนเมนต์เป็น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 ณบัดนี้ครับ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  เพชรบุรีเมืองพระธรรมะของใจ จูงเอามือบุตรฉุดเอามือหลานประสานเอามือแฟนควงแขนกันมาดู และจิตตลีลาความสวยงามด้านหน้าเวทีที่ถ่ายทอดสู่สายตาศรัทธาญาติโยมทุกท่านณขณะนี้นะครับ คือความสวยงามของน้องๆนางรำพินทองเมืองเพชรและน้องโบนภาพร ค่ำคืนนี้นะครับจับคู่มากับนักดนตรีมากฝีมือทีมงานของวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณเอ็นเตอร์เทนเมนต์ เริ่มต้นจากหัวหน้าทีมนะครับมือกีตาร์ของเราอาจารย์เต้อนันตชัยนะครับ ถัดมานะครับผู้จัดการทีมนะครับ อาจารย์พงศธรมือเบสนะ คนเจ้าชู้ประจำวงนะครับมือกลองที่รีสอร์ทมั่นตั้นนะฮะ นักร้องสาวที่อายุเยอะที่สุดนะครับครูอ้อ และเสียงคีย์บอร์ดที่ท่านได้ยินอยู่นะครับอาจารย์เทียนและอาจารย์เอกสิทธิ์นะฮะ สนใจติดต่องานแสดงติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด นะครับก่อนทำการแสดงนะครับขออนุญาตทำการบูชาครูกันก่อนสองรอบสองจังหวะในจังหวะตะลุงและสามชาเรียนเชิญครับ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้มันเป็นวิธีอาหารที่เศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอ ลูกพอเหมาะเหมาะสับสับชอชอ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บหาเม ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งปนของดีมะเขือเทศแล้วเขาเอาถั่วฝักยาวใส่แล้วรี เสร็จสับแล้วสิ ยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหล จบตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามาใครมาเกินอัตราระวังของจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไร อร่อยแน่ จริง ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งปอละของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรี เสร็จสับแล้วสิ ยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหล จบตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามาใช้มามเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจ ไก่ย่างด้วยเป็นไร อร่อยแน่ จริงเออ
รายรำบูชาครูผลงานเพลงที่สองในจังหวัดสามชาตินะครับผมกับผลงานเพลง
เด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นเราวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครอง
ยินดีต้อนรับนะครับผมสำหรับพี่ๆเดินทางเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
ทางทีมงานของวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณเอ็นเตอร์เทนเมนต์น้องๆนางรำสาวสวยทั้งสองทีมนะครับกราบนมัสการไปทางพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิระเหมคุณนะครับเจ้าอาวาสพระอารามหลวงสถิตณวัดใหญ่สุวรรณารามวรวิหารเจ้าคณะอำเภอเมืองเพชรบุรีและท่านคณะกรรมการทุกท่านมิตรรักนักรำทั่วทุกชมรมทั่วทุกสถานที่นะครับที่อยู่ในพุทธสถานลานบุญของวัดใหญ่สุวรรณารามค่ำคืนนี้นะครับเป็นงานประจำปีนะครับสืบสานประเพณีสงกรานต์ค่ำคืนสุดท้ายนะครับประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด